ตอนที่ยี่สิบสี่ ฉันมายังโลกใบนี้ด้วยจุดประสงค์เดียวเท่านั้น นั่นก็คือ เพื่อเจอเธอและจับมือของเธอ ฉัน ฉันเพิ่งเจอนายเป็นครั้งแรก นี่มันกระทันหันเกินไปหรือเปล่า ขอโทษด้วย ฉัน มันเป็นความผิดของฉันทั้งหมด ฮะ เราไม่ได้พบกันมานาน เป็นความผิดของฉัน ที่ของฉันเอง ใช้เวลานานเกินไปในการตามหาเธอ นานจนทำให้ฉันลืม ให้เธอลืมฉันไปแล้ว ว้าว หนุ่มหล่อคนนี้ช่างยั่วยวนเหลือเกิน ฉันกำลังตกหลุม ฉันไม่สามารถเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของเธอในอดีตได้ แต่ต่อจากนี้ฉันจะอยู่กับเธอตลอดไป เราไม่ไหวแล้ว ใครจะต้านทานได้อ่ะ ฉันหวังว่าเธอจะให้โอกาสฉันตกลงไหม ตกลง ฮึ ยายอัปลักษณ์นี่หลอกง่ายจริงๆ ไม่มีผู้หญิงคนไหนสามารถต้านทานเสน่ห์ของฉันได้ ฮึ ทำไมไม่ขึ้นรถล่ะ <laughs> ฉันยังอยากดูการแสดงของนายอยู่ เธอ แปลกใจใช่ไหมที่ฉันไม่หลงกลนาย รูปลักษณ์ตอนนี้ของฉันทุกคนเรียกฉันว่ายายอัปลักษณ์ ถ้ามีคนเรียกฉันว่าคนสวยโดยไม่กระพริบตา คนคนนั้นถ้าไม่ตาบอดก็ต้องมีเจตนาไม่ดีแอบแฝงอยู่ หืม เห็นได้ชัดว่านายไม่ได้ตาบอด หากบอกว่าการสนใจนั้นเป็นเจตนาแอบแฝง ฉันก็ยอมรับ คนที่อยู่คนเดียวมานานจะกลัวคนอื่นมาสนใจฉันเข้าใจ เฮ้ นายก็หล่อดีนะ ทำไมทักษะการจีบของนายถึงได้ล้าสมัยจัง ฉันเบื่อที่จะฟังคำพูดล้าหลังพวกนี้แล้ว หา ฉันล้มเหลวงั้นเหรอ ฮึ ฉันรู้อยู่แล้วว่าเธอไม่หลงกลคำพูดพวกนี้ ฉันเลยจะเอาเงินให้เธอ ให้ตอนนี้ ยังก็ไม่สายนะ หืม เออ ฉันหมายความว่าให้เงินฉันไปก็ไม่มีประโยชน์ ฉันไม่ใช่คนง่ายๆแบบนั้น บอกมา นายเป็นใครกันแน่ ต้องการอะไรกัน ฉันขอแนะนำตัวของฉัน ฉันชื่อหลานอีหยาง พี่ชายของหลันชินย่า พี่ชายของหลันชินย่า งั้นแสดงว่านายมาล้างแค้นให้หลันชินย่า ฉันไม่มีเวลาว่างมาสนใจยายนั่นหรอก ฉันตามหาเธอเพื่อจะใช้เธอลงโทษซื่อทู่เฝิง ใช้ฉันลงโทษซื่อทู่เฝิง ถ้างั้นฉันคิดว่านายตามหาคนผิดคนแล้ว ฉันกับซื่อทู่เฝิงเป็นศัตรูกัน ทำไมเขาต้องสนใจด้วย เรื่องนี้เธอไม่ต้องกังวล จับตัวเธอไป เอ้ย นี่มันเกิดอะไรขึ้น ตอนที่ยี่สิบห้า เฉินชิงชิง ไม่รู้จักกลัวตายจริงๆถึงได้มากัดข้อกับหลางชินย่าอีกครั้ง ฉันเสียแรงไปตั้งเยอะกับการจัดการกับสิ่งที่เธอทำในงานแต่งงาน ตอนนี้เธอสร้างปัญหาอีกแล้ว ถ้าหากหลันอีย่างรู้เข้า เธอลำบากแน่ ถ้าหลันอีย่างจะสั่งสอนเฉินชิงชิง นายก็จะช่วยเธอใช่ไหม หืม ช่วยเธอ ไม่มีทาง ถ้าหลันอีย่างลงมือ ฉันจะแค่ยืนดูอยู่ข้างๆเท่านั้น โอ้ งั้นเหรอ เฮ้ สายตาแบบนี้คืออะไรกัน ถ้างั้น ถ้านายไม่เชื่อ ฉันจะสาบานให้ดู ฮึม ฉันซื่อทู่เฟิงขอสาบานว่าถ้าหลันอีย่างให้บทเรียนแก่เฉินชิงชิง ฉันจะไม่ช่วยเธอเด็ดขาด ถ้าฉันช่วยเธอ ฉันจะ หืม หลานอีย่าง หลานอีย่าง หรือว่าคำพูดของฉันจะเป็นจริง หลานอีย่าง นายยังกล้าโทรมาหาฉันอีกเหรอ ทำไมแค่นี้ยังเดือดร้อนไม่พอเหรอ ถึงได้มาหาอีกเรื่องอีก ฮึ ครั้งนี้ยังไม่แน่นอนว่าใครจะเดือดร้อน ฉันอยากพบนาย ไม่ทราบว่าคุณชายซื่อถูจะให้เกียรติฉันได้หรือไม่ ถ้าเป็นคนอื่นก็คงจะได้ แต่สำหรับนายไม่มีทาง งั้นเหรอ แล้วถ้าเป็นคู่หมั้นตัวน้อยของนายล่ะ คู่หมั้นตัวน้อย เฉินชิงชิง นายจับเธอไปเหรอ นายจะทำอะไรเธอ โอ้ สาวน้อยอัปลักษณ์ คนนี้สุดยอดจริงๆ เห็นนายเป็นห่วงขนาดนี้ฉันก็วางใจ เฮ้ นายพูดบ้าอะไร ปล่อยฉันเดี๋ยวนี้ นายรู้ว่าจะเจอฉันได้ที่ไหน แล้วฉันจะรอ หลานย่าง นายปล่อยเธอเดี๋ยวนี้นะ แน่จริงก็มาหาฉันแทนสิ หลานย่าง นายอยากตายใช่ไหม <laughs> ดูเหมือนว่า เขาจะกลืนน้ำลายของตัวเองแล้ว ช่างเถอะ ฉันเองก็ต้องไปช่วยเฟิงแล้วเหมือนกันด้วยเหมือนกัน หลานย่าง แน่จริงก็ปล่อยฉันสิ แล้วเรามาสู้กันตัวต่อตัว เธอทั้งอัปลักษณ์และป่าเถื่อน แต่ซื่อทู่เฟิงกลับสนใจคนอย่างเธอ ช่างมีรสนิยมที่ซับซ้อนจริงๆ เขาสนใจฉันซะที่ไหน เขาเกลียดฉันจนอยากจะฆ่าให้ตายต่างหาก นายพูดบ้าอะไร เขารีบมาที่นี่เพื่อเธอ บอกนอกจากจะอัปลักษณ์และป่าเถื่อนแล้ว อี คิว ยังต่ำอีกด้วย ฉันอดไม่ได้ที่จะรู้สึกเศร้าแทนซื่อทู่เฟิง นึกไม่ถึงว่าคู่ต่อสู้ตลอดชีวิตของหลานอีย่างจะตกต่ำมาถึงจุดนี้แล้ว ซื่อทู่เฟิงจะมาจริงๆงั้นเหรอ ตอนที่ยี่สิบหก เป็นไปไม่ได้ เขามาเพื่อจะหาเรื่องฉันเท่านั้น จะมาช่วยฉันได้ยังไง มาพนันกันไหมล่ะ เอ๊ะ หลานอีย่านฉันมาแล้ว ซื่อทู่เฟิง เขา ปล่อยเธอเดี๋ยวนี้ เขามาจริงๆด้วย อ่ายายอัปลักษณ์มีเสน่ห์มากจริงๆ <laughs> นายพาตัวเองมาหากับดักเพื่อเธอ ซื่อทู่เฟิงนายโง่หรือเปล่า เขาบอกให้นายมาก็มา แถมยังไม่พาคนมาช่วยอีก นายอยากตายหรือไง หลานอีย่าน นายลักพาตัวผู้หญิงมาแบบนี้ ยังเรียกว่าเป็นสุภาพบุรุษได้อีกเหรอ ปล่อยเธอไปก่อน แล้วเราค่อยมาสนุกกัน เยนี่เป็นห่วงฉันงั้นเหรอ ฉันไม่เคยบอกว่าตัวเองเป็นสุภาพบุรุษ ฉันจะทำทุกอย่างเพื่อจัดการกับนาย อีย่าง จะจองเวรจองกรรมกันไปถึงเมื่อไหร่ ตอนนั้นถ้าเฝิงไม่ หุบปาก พวกนายไม่สมควรที่จะพูดถึงเรื่องนั้นขึ้นมา ก็นั้นสิ นี่เป็นเรื่องของฉันกับซื่อทู่เฝิง นายไม่เข้ามายุ่งดีกว่า ไม่อย่างนั้นอย่ามาโทษที่ฉันไม่เห็นแก่มิตรภาพอันยาวนาน ก็ได้ พวกนายสู้กันเถอะ ฉันแค่มาดูเฉยๆ เฮ้อ ยังดีที่รู้ตัวว่าต้องทำยังไง งั้น ซื่อทู่เฝิงนายตายแน่ พะฮึหลานอีย่าง นายยังพูดมากเหมือนเดิม ฝีมือฉันเป็นไง หลังจากอยู่กับฉันมานานในที่สุดก็เรียนรู้มาบ้างแล้ว พวกนายกล้าโจมตีฉันทีเผลองั้นเหรอ จัดการพวกมันซะ ครับ คุณชายหลาน เฮ้ย ซื่อทู่เฟิง รีบหนีเร็ว คนเยอะขนาดนี้พวกนายสู้ไม่ไหวแน่ รีบวิ่งไปเรียก ว้าว อ้า ตะตำรวจ เอ่อ ซื่อทู่เฟิงต่อสู้เก่งขนาดนี้เลยเหรอ ขยะพวกนี้ไม่สมควรที่ฉันต้องลงมือเอง เฮ้ยเหรออะตอนที่ยี่สิบเจ็ด หนานซี คนพวกนี้ฉันยกให้นาย ตกตะลึง ฉันไม่ใช่พนักงานเก็บขยะนะ ทำไมฉันต้องเป็นคนเก็บกดทุกครั้งด้วย เฮ้อ ช่างเถอะ อ้า คุณชายกู้พวกเราผิดไปแล้ว อย่าต่อยหน้า อ้า รีบทำให้เสร็จแล้วกลับบ้านกัน ฮะ กู้หนานซีก็เก่งกาจเหมือนกัน หนุ่มหล่อที่เมืองหยุนเชินต่อสู้เก่งกันทุกคนเลยหรือเปล่า เธอช่วยสร้างปัญหาให้ฉันน้อยๆหน่อยจะได้ไหม เฮ้ หมายความว่ายังไงที่บอกว่าสร้างปัญหา เห็นได้ชัดว่าเป้าหมายของนายนั่นก็คือนายที่ฉันถูกลักพาตัวเพราะนาย ฉันไม่เก็บค่าชดเชยจากความเสียหายทางจิตใจก็ดีแค่ไหนแล้วนายยังโทษฉันอีกเหรอ ฮะ ไอ้ชั่ว ซื่อทู่เฟิง ฉันไม่ปล่อยนายไปเด็ดขาด ไปตายซะ ระวัง ระวัง อะ เอ๊ะ แม้ว่าซื่อทู่เฟิงจะน่ารังเกียจ แต่เขาก็มาที่นี่เพื่อช่วยฉัน ถ้าเกิดอะไรขึ้นกับเขา ฉันต้องรู้สึกผิดไปตลอดชีวิตแน่ๆ เฉินชิงชิง เธอ เกิดอะไรขึ้น ฉันถูกแทงหรือยัง แต่ทำไมไม่รู้สึกเจ็บ หรือเป็นเพราะฉันกำลังจะตาย คุณชาย เอ๊ะ ไม่ ฉันไม่เป็นไร เธอจะกอดฉันไปถึงเมื่อไหร่ อาอ้า ได้สติกลับมาทันที เออ ซื่อทู่เฟิง ที่นายไม่ยอมหลบเพราะรู้ว่ามีคนคอยแอบคุ้มกันนายอยู่ใช่ไหม แน่นอนอยู่แล้ว ฉันเป็นถึงผู้สืบทอดเพียงคนเดียวของตระกูลซื่อถูนะ จะมีคนคอยคุ้มกันฉันอยู่แล้วตลอดเวลา ทำไมนายไม่รีบบอกให้เร็วกว่านี้